อ่าขอบคุณป้านกครับขอบคุณ
ขอบคุณครับป้านกครับ
ครับขอบคุณครับที่ซื้อมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าให้กันดั้ม
อันนี้ ขอบคุณครับ
ครับอันนี้กันดั้มกันดั้มได้รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าจากคุณป้านกนะครับ ป้านกบอกว่าหลานอยากได้ก็เลยจัดให้นะครับ รุ่นอะไรไม่รู้นะฮะสำหรับเด็กใช่ไหมดั้ม
รุ่นไฟฟ้า
รุ่นไฟฟ้านะฮะ ตัวนี้นะครับ
ลองดูมันมี
ได้มาเมื่อวานอ่ะ เดี๋ยวจะให้กันดั้มกันดั้มเป็นแล้วเหรอลูกขับเป็นหรือยัง อ่ะกันดั้มจะลองดูนะอ่ามีกุญแจด้วยอ่ะ บิดครั้งหนึ่งลูกอ่ะบิดครั้งหนึ่ง เออไฟขึ้นอ่าถ้าบิดครั้งมันจะไฟหน้ามันจะขึ้นนะครับอ่ะให้กันดั้มทำให้ดูนะครับขับวนเป็นวงกลมนะลูกนะ ชานมถอยเดี๋ยวไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้น
อ๋อใช่ไหม
จะเฝ้ากันดั้มจะโตนผู้เดียวยังไปยากอยู่ โอ้ไปแล้วครับเด็ก ระวังชนหมาตัวเองนะลูก เลี้ยวมาเลี้ยวมา <laughs> เลี้ยวมานี่อย่าไปข้างสาลูก กันดั้มครับมานี่
เดี๋ยวหมากัด
เดี๋ยวหมากัดใช่ไหมอันนี้อันนี้
จ้าหนูเห็นมันกัด
เอออันนี้กองเชียร์นะ
ก็เชี่ย
แกแกมาจะขี่คันนี้ใช่ไหม
ไม่
รถป๊าป๊าใช่ไหม
แค่แต่ว่ามันแรงเกินไป
มันแรงเกินไป
หนูกลัวตก
ดูกันดั้มดูกันดั้ม
เพราะมันมีไฟเท้าเนี่ย
อ่าขับเป็นวงกลมลูกขับเป็นวงกลมหมุนไปทางโน้น อ่าหมุนไปชานมหลบหลบให้กันดั้มปั่นอ่ากันดั้มลองขับหน่อยลูกเป็นจริงหรือเปล่า
มันดู
อ่าป้านกดูเด้อหลานเจ้านะครับ เลิกเรียนมาก็ลองเลยนะครับอันนี้เพิ่งทำเพิ่งจับครั้งแรกนะครับ เบาๆเบรกมือเบรกมือลูกเอออ่ะขับขับไปทางโน้นขับไปทางโน้นเออ ขับโชว์ป้านกให้ป้านกเห็นว่าหนูทำได้หนูเก่งไหม ไงขืนจะสิ่งรถเร็วเด้อลูกเด้อคอยไปคอยมา วันนี้รถไฟฟ้านะเด็กก็ เด็กขับง่ายเนาะแต่อันตรายนะครับ อันนี้ผมมีพื้น
อันตรายไหมนี่
อันตรายสิห้ามออกถนนใหญ่นะหนูน่ะ เข้าใจไหมลูก
ต้องให้ผู้ปกครองไป
บอผู้ปกครองอยู่กับบ่ให้ไปให้เรียนแต่อยู่บ้านสวน ขับปั่นเอ่อขับรัศมีแถวนี้นี่พื้นที่ของเราเนี่ยนะลูกนะ เข้าใจไหมครับ
เวลากลับบ้านก็เขียนไม่กลับเหรอ
ไม่ป้าป้าแม่ครับ ครับอ่ะโอเคน้องกันด้ามทำได้อ่ะ ปรบมือด้วยเก่งมากแก้ว